สบายไหม สบายไหม สบายไหมสี่ล้าน ชอบเหรอลูกอยากไปเที่ยวข้างนอกนะ ตอบดิ อยากไปเที่ยวข้างนอกนะอ่าครับ ไม่ออกไปเที่ยวข้างนอกนะ รู้ไหม ข้างนอกมันอันตรายรู้ไหม รู้ไหม อ่ารู้ครับเด็กดี เออดีมากดีมากดีมากรู้ไหมดีมากรู้ไหม รู้ไหม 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 รู้ไหมก่อนรู้ไหมก่อน รู้ไหม มาช่วยแม่หน่อยรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมครับ เราจะให้กินทาโร่อะไรเลยรู้ไหมครับ ตอบ ตอบสิรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ ตอบรู้ไหมครับ กระดิกแต่หางไม่เอาพูดด้วย รู้ครับ ต้องบอกว่ารู้ครับ รู้ครับก่อน เอ๊ะรู้ครับ สี่ล้าน รู้ไหม รู้ไหม อ้าวไม่รู้รู้ไม่รู้เนี่ย รู้เปล่า รู้ครับ รู้ไหม รู้ไหมลูก อ้าวรู้ไหมรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหม เข้าไปนอนในโอ่ง เข้าไปในโอ่งไป โอ่งใครวะ เข้ามาในโอ่ง เข้ามาในโอ่ง ไม่รู้ไม่รู้ตอบไม่รู้ กระเป๋า รู้ไหม รู้ไหมตอบ ตอบ รู้ไหมเนี่ย รู้ไหม เอาไม่มีใครตอบสักคนเลยใครเป็นแมวยกมือขึ้น ใครเป็นแมว กระเป๋า กระเป๋า อ่าเมื่อวานนี้เป็นแมวอะไรเป็นวันวันแมวดำแห่งชาติ นะ Lucky Cat นะลูก Lucky Cat Lucky Cat บอกเออ Lucky Cat เราจบคลิปให้แม่หน่อยดิครับ ทักทายครับรู้ไหม เข้าใจไหมครับ เอาพูดเข้าใจครับเอาไม่พูดเข้าใจไหม เข้าใจไหม ตาตาอยู่ในตา